กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึง EP ที่ 4 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมา มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ 2-3 วันต่อมาหลังจากเหตุการณ์เกต ฉันได้ยินว่าข่าวลือเกี่ยวกับแรง F นั้นคือเรื่องจริงล่ะ ไม่จริงอ่ะ ฉันได้ยินมาจากปากคนลุงที่อยู่เหตุการณ์เล่ามาเลยนะ จุดรวมพลที่ 3 กองพลที่ 1 ในตอนนั้นนะคนงานคนอื่นกำลังถูกกอบลิน แต่อยู่ๆสิบโทแรง F คนนั้นก็โผล่มาแล้วก็ใช้ดาบใหญ่ ฟันพวกกอบลินขาดไป2ท่อนเลย อะไรนะแรง F หรอ ไม่เห็นจะเข้าท่าเลย คนเชื่อกันได้ยังไง เฮ้อ วันนี้มีแต่ข่าวลือบ้าๆนี่ฮะ นี่อยากจะให้ฉันเชื่อเรื่องบ้าๆอย่างนั้นเหรอ จาดโอซา คุก พ่อมดสังกัดหน่วยนักเวท ชำนาญการพิเศษด้านการสื่อสารผู้บังคับบัญชาหน่วยที่2นั่นคือเรื่องจริงครับ พูดเบาๆหน่อยก็ได้ ผมจะทำเอาไว้ นี่จ่าโอสังกุลเขายังไม่ได้รับวันทยาหัตถ์ของนายเลย แต่มือของนายมันกำลังลงมาแล้วนะ ไม่ใช่ครับ พลทหารปาอันอิน นักธนู สังกัดนักธนูชำนาญการพิเศษไฟ ผู้ประจำป้อมปราการที่ 6ว่าที่เอสกองทัพ พลทหารลีวันซอก นายที่ฆ่ากอบลินด้วยมือเปล่าได้สามารถใช้คน3คนเคลียร์เลดได้หรือเปล่า ไม่มีทางหรอกครับ พลทหารลีวันซุก บาเรียสังกัดนักสู้ระยะประชิด ผู้ชำนาญการพิเศษแรงสูงแรงดีแต่อยู่จัดอยู่ในแรง4ใช่ไหมล่ะ แถมฉันก็ยังไปฆ่าบอสด้วยตัวเองซะด้วยสิ ดังนั้นข้อสรุปของฉันคือ มันจัดการกับกอบลินได้โดยการโจมตีจากด้านหลัง แต่ ถ้าไอแรง F นั้น แค่โชคดีที่เผลอไปจัดการบอสที่ตายอยู่แล้ว ครับ รางวัลที่มันสมควรได้เขาก็ไม่สมควรได้มันไป วันทยาฮัต สิบโทรีอยอนอุกมาที่นี่เพราะว่ามีธุระในห้องของผู้บัญชาการกองพลครับ ในเมื่อเรื่องมันจบแล้ว ทำไมถึงปล่อยผ่านไปไม่ได้นะ ทำไมถึงเรียกฉันมาด้วยเนาะ ร้อยโทซออึนฮาพาราดินทมิน ชำนาญการพิเศษด้านพาราดิน Player Rank B ร้อยโทดีมินฮี พ่อมดสังกัดนักเวท skill warp Player Rank C ทหารเป็นเรื่องจริงหรือไม่ที่ขัดคำสั่งของกองทัพ และเป็นคนยับยั้งเรดด้วยตัวคนเดียวนะ ผู้บัญชาการกองพล ร้อยโทคิมคังซอก ดูอิน ชายา ราชาแห่งเขานำซาน Player Rank B Rank 166 ในเกาหลี ฉันพูดอะไรพลาดไปแม้แต่อย่างเดียวโดนกองทัพสืบสวนแน่ ตั้งสติเราต้องจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดให้ได้ ใช่ครับ ผมเป็นคนเจอเกตและเป็นคนเคลียร์เกตร่วมกับ พลทหารที่ประจำกองการที่6ประการที่6อ๋อ ประจำการที่6โทษครับอาทิตย์ ฉันเห็นรายงานแล้วแต่ฉันยังไม่เข้าใจว่าในสถานการณ์ปกติแรง F อย่างนายนะ ควรจะถูกฆ่าไปตั้งนานแล้ว แรงกดดันเยอะจริงๆ แต่ถ้าฉันถอยกลับตอนนี้ชีวิตในกองทัพฉันเละเทะแน่ ผมรู้สึกผิดหวังครับ ผมรู้สึกว่าถูกผู้บัญชาการหลอกลวง หลอกลวง กล้าดียังไงถึงพูดแบบนี้กับผู้บัญชาการ หยุด ทำไมล่ะ ทุกครั้งที่คุณมาพบกับพวกเรา ได้คุณให้กำลังใจพวกเราทุกครั้ง บางครั้งที่พวกเราทำพลาดคุณก็พูดสิ่งนี้ขึ้นมาคุณจำได้ไหมครับ ไม่ว่าแรงจะต่ำแค่ไหน ถ้าทหารทุกนายตั้งใจศึกษาวิธีรับมือมอเตอร์วิธี AMT จะทำให้เป็นแรงดีไม่สิต่อให้เป็นแรง E ก็สามารถสู้กับโทได้ ถ้าเราทำตามคู่มือการฝึกของคุณ การที่แรง F อย่างผมเจอโทก็อาจจะทำแค่ยื้อเวลาแต่การฆ่ากอบลินไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ และถึงแม้ว่าผมจะขัดคำสั่งไป ถ้าผมไม่ได้ไปสนับสนุนที่ ป้อมประจำการที่6ในตอนนั้น ทหารสองนายยังคงตายไปแล้ว เยี่ยมเจวีเคาน์เตอร์ไป และต่อโดยคำพูดเฉียบ และสำหรับทหารที่แท้จริงยศอะไรนั้นล่ะมันไม่มีอยู่จริง จงเตรียมรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด และสู้กับมันไปด้วยกำลังที่มี และนั่นเป็นสิ่งที่คุณพูดในฐานะทหารที่แท้จริง ในฐานะผู้บัญชาการที่ผมเคารพ ผมตั้งใจศึกษากลยุทธ์ต่างๆ และฝึกอย่างหนักหน่วงเพราะแบบนั้นผมจึงสามารถ ช่วยเพื่อนทหารของผมได้ จริงๆแล้ว ชีวิตในกองทัพของผมก็ไม่ได้ดี มากหรอกครับเพราะผมโดนดูถูกเป็นแรง F อยู่ตลอด แต่เป็นเพราะความคิดทางทหารที่แท้จริงของผู้บัญชาการ เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าถ้าผมอดทนผมจะผ่านมันไปได้ดังนั้น การที่ผมโดนผู้บัญชาการปฏิเสธความเชื่อของผมได้ที่ผมได้มาจากคุณนั้นล่ะมันทำให้ผมรู้สึกเหมือนโดนหลอกนะครับ ผู้บัญชาการกองทัพคิมคังซอก เมื่อตอนที่เขาเพิ่งได้ ตั้งแต่ให้เป็นร้อยโทได้ไม่นานได้มีเกรดเปิดขึ้น เขานั้นเกือบตายในการต่อสู้กับออก แต่หลังจากหายดีไม่นานเขาก็ไม่ลังเลสักนิดที่จะกลับไปช่วยเหลือกองทัพ และก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ AMT ผู้ดีอย่างก็คือเขาเป็นคนที่คำว่าทหารนั้นฝังลึกลงในกระดูกเลยละ เราบอกว่าเราเชื่อความคิดและความเชื่อของเขาและนำมาปรับใช้ในทางทหาร แบบนี้เขาก็คงไม่สนเราแล้วไปโดนกองทัพสืบสวนแล้ว เข้าใจแล้ว มันเป็นความเชื่อของนายสิเนาะ ครับทหาร สิบโทรียองอุก นาย ได้เลื่อนขั้นเป็นสิบเอก ยินดีด้วยการดูดซับเสร็จสิ้นแล้ว คุณได้บรรลุเงื่อนไขพิเศษและได้ skill ใหม่ ชื่อรายละเอียด skill กายาเลกา rank D เอฟเฟกใช้ mana 5และเพื่อความแข็งแกร่งของร่างกายชั่วคราว ถ้าคุณได้กินเหล็กที่มากกว่าจำนวนที่กำหนดไว้แรง skill จะเพิ่มขึ้นได้ น้ำหนักของเหล็กที่สามารถควบคุมได้คือ 2,558 กรัม ฮะ ผมไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมครับ กองพลที่1ห้องฝึกฝน โธ่เว้ย เราพยายามแทบตายเพื่อจะได้เลี่ยงการโดนสืบสวน คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ไม่เคยมีแรง F คนไหนเป็น10เอกมาก่อนเลยนะครับ ต้องขอบคุณหัวหน้าลีมิงซี ที่คัดค้านทำให้เราได้เวลา บอกไปว่าเดี๋ยวเอาไปคิดอีกที สวัสดีครับสิโทอีโยอู ยกเบสเสร็จหรือยัง ยังเลย ทำอะไรของนายนะ คุณรู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้คุณเหมือนกับคนดังเลยละ แต่กลับใช้น้ำหนักเพียงเท่านี้ในการยกน้ำหนักมันดูน่าอายต่อหน่วยของเรานะครับ กวนตีนชิบหาย นี่ ไอเลือนสั่งกุ้งสินะ เรารู้เลยถ้าเราหลบเขาไปในตอนนี้เขาจะเริ่มบูลลี่เราเหมือนกับชีวิตที่แล้วแน่ และมันต้องน่ารำคาญมากแน่ๆ ตอนแรกก็ตัดสินใจแล้วนะว่าจะไม่ สนใจนะ น่ารำคาญจริงๆเลยนะ เฮ้ยแกนะ มาซ้อมสู้กับฉันซะ ฮะ ฮะ วันที่เอสกองทัพรีวันซุกคนนั้นล่ะ กับสิโทแรงเอฟกำลังจะสู้กันแล้ว เงียบ สิบโทของเราไฟ แรงจังเลยนะครับ หวังว่าคุณจะไม่โกรธนะครับหากโดนอัดไปนะ ที่สี่ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับที่กดติดตามฟัง ก็จะลงอีกทีก็ขอโทษนะครับที่อ่านแบบอ่านผิดมา อ่านพร้อมกันนะ ก็ระยะเวลาแต่ละตอนก็ เท่านี้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ
問題集できた。新幹線ごっこ。ちょっとことん、ちょっとことん、ちょっとことんとんとん。ニャンパス。やぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へすったこらさ。やぶからぼんにすったこらさ。やぶれたらぶれたもてすったこらさ。やぶれかぶれのやぶいさが竹やぶの中へ。